คุณเคยคิดไหมครับว่าเราควรมีน้ำหอมเป็นแค่ กลิ่นเดียวก็พอ หรือว่าเฮ้ยไปต่อดีกว่า มีหลายๆกลิ่นสิก็ดีนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PawRawPaw นะครับ วันนี้เราจะมา คุยกันในเรื่องของน้ำหอม ซึ่งน้ำหอมเนี่ยเป็นเครื่องประดับ ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เราจะมาใช้เหตุผลในการพูดคุยกันบ้างว่า ทำไมนะเราควรจะมีน้ำหอมมากกว่าหนึ่งกลิ่น หรือทำไมนะ เรามีน้ำหอมกลิ่นเดียวก็พอ เหตุผลข้อดีของการมีน้ำหอมหนึ่งกลิ่นก็คือ คุณรู้ใจมัน เมื่อคุณรู้ใจมัน คุณจะสามารถกะได้ว่าคุณจะใช้ กี่สเปรย์ต่อวัน ต่องานไหนๆ สมมุตินะครับ คุณใช้ Dior Sauvage ซึ่งกลางวันทำงานใช้ได้ กลางคืนก็ดี คุณใช้กลางวันน้อยหน่อย ใช้กลางวันเยอะหน่อย แล้วก็คุณใช้ตัวนี้ไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน ได้รายงานก็ได้ ด้วยความที่คุณใช้มันบ่อย คุณก็กะสเปรย์ถูกว่างานแบบไหนใช้น้อย งานแบบไหนใช้เยอะ นี่ข้อดีครับ คุณรู้ใจมัน คุณสามารถปรับตัวเข้ากับมัน และมันก็ปรับตัวเข้าคุณได้ดี มันรู้ใจกันดีเนาะ ข้อดีข้อที่2 การมีน้ำหอมเพียงแค่หนึ่งกลิ่นครับ มันประหยัด สมมุติครับ คุณไปลอง test น้ำหอมจากเคาน์เตอร์มากมาย แล้วคุณรู้ได้ว่าโอเค กลิ่นที่ฉันเหมาะก็คือฉัน ซื้อแค่ Zara ก็พอ ขวดละไม่เกิน 2,000 แล้วคุณก็ เหมาะกับมันมากๆ แล้วคุณก็ อยู่ด้วยกันดีกับมันทั้งวันทั้งคืน พกไปไหนก็ง่าย คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อน้ำหอมที่มันอาจจะไม่ใช่ ไม่ต้องไปลองน้ำหอมให้มันเยอะ เงินในกระเป๋าคุณก็เหลือ นี่คือข้อดีข้อที่2ครับ ข้อดีข้อที่3ในการ ใช้น้ำหอมแค่กลิ่นเดียวนะครับ นั่นก็คือ branding ครับ ใช่ครับ ผมพูดถึง branding น้ำหอมมันเหมือนเครื่องแต่งกายหนึ่งของคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิง เวลาคุณฉีดไปแล้วมันทิ้งกลิ่นไว้ หรือฉีดไปแล้วไปเจอหน้าเพื่อนๆ แล้วกลิ่นมันออกมา คนจะจำกลิ่นของคุณได้ และเวลาเขาไปเจอกลิ่นของคุณที่ไหน เขาก็จะรีมายถึงคุณ เขาจะนึกถึงคุณตลอด นั่นมันเป็นข้อดีที่เป็นเรื่องทำให้เรามีภาพจำอะครับ เรามีภาพจำ เรามีกลิ่นที่คนอื่นเขาจำได้ ถ้าสมมติเราอยากจะให้ใครคิดถึงด้วยกลิ่นกลิ่นหนึ่ง อันนี้ผมว่ามันเป็นเหตุผลที่ค่อนข้างโรแมนติกประมาณนึงนะ แต่ว่าผมคิดว่า หลายๆคนก็อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ข้อเสียมันก็มี ข้อเสียในการใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวครับ บางทีเลือกน้ำหอมผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ และคุณอาจจะมั่นใจและคุณไม่เคยถามคนอื่น และคนอื่นก็อาจจะไม่กล้าบอกคุณ การเลือกน้ำหอมกลิ่นนั้นไปซ้ำๆๆๆคุณอาจจะรู้สึกว่ามันหอม แต่ การ ใช้ในบางที่ บางทาง บางกลุ่มคน เขาอาจจะไม่ได้ appreciate กับการที่คุณฉีดน้ำหอมนั้นกลิ่นนั้นออกไปนะครับ ผมรู้สึกว่าการมีน้ำหอมกลิ่นเดียวเนี่ย บางทีมันก็เสี่ยง สมมติคุณใช้ เจ้าโจ Dolce&Gabbana The One ไปในงานกลางวันที่ มีผู้ใหญ่เยอะๆมันใช้ได้ แต่ว่าถ้าคุณใช้ Dior Sauvage แต่คุณฉีดสเปรย์เท่า ตอนคุณไปเที่ยวกลางคืน สมมุติกลางวันที่แนะนำจะฉีดประมาณ 3-4 สเปรย์ถูกไหมครับ ถ้าฉีดประมาณ 10 สเปรย์เท่าที่คุณไป เที่ยวกลางคืน แล้วเจอผู้ใหญ่ โอ้โห เรื่องใหญ่เลยนะครับ เขาจะมีอาการฉุน เพราะฉะนั้น กาลเทศะมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง และบางทีมันอาจจะส่งผลไปถึงข้อเสียข้อต่อไปคือมันน่าเบื่อ เรามาดูข้อดีของการมีน้ำหอมหลายๆตัวกันบ้าง ข้อดีของการมีน้ำหอมหลายๆตัวก็คือ คุณสามารถเลือกงานใช้ได้อย่างหลากหลาย ก็คือกลางวันคุณใช้กลิ่นหนึ่ง กลางคืนคุณใช้กลิ่นหนึ่ง วันสบายๆคุณใช้กลิ่นหนึ่ง อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ น้ำหอมก็คือเสื้อผ้าอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แต่เป็นเสื้อผ้าที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดเพื่อตัวเองและคนรอบข้าง เราเลือก ถ้าเรามีตัวเลือกที่เยอะ แล้วมันก็จะดีกว่า ความใกล้ชิดของคนในงานกับสภาพบรรยากาศโดยรวมมันไม่เหมือนกัน สถานที่ที่เดียวกันกลางวันกับกลางคืนมันก็ต่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นน้ำหอมมันก็ควรจะใส่ ให้ถูกที่ถูกเวลาเหมือนกันนะครับ ข้อดีข้อ2ในการมีน้ำหอมมากกว่า1ตัวนะครับ ข้อนี้ก็น่าจะเป็น ความรู้สึกนะครับ อันนี้ขอเล่าจากความรู้สึกตัวเองว่า บางครั้งเรา จำกลิ่นได้พร้อมกับภาพ สมมติผม จำภาพของที่ไหนที่หนึ่งที่ผมไป สมมติผมไปเชียงใหม่ วันนั้นผมฉีดซาร่าไป แล้วผม ได้ไปท่องเที่ยวสถานที่ที่มันสวยๆ อากาศดีๆ เวลาที่ผมจำภาพนั้นกลิ่นน้ำหอมที่มัน ฉีดในวันนั้น ผมก็จะจำภาพ จำบรรยากาศที่อยู่ในวันนั้นได้ค่อนข้างชัดเจนพอสมควร อันนี้อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ผมคิดว่า บางคนอาจจะเป็นเหมือนผมก็ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ข้อเสีย แน่นอนครับ การมีน้ำหอมหลายๆตัวก็คือ มันเปลือง ถ้าคุณต้องซื้อน้ำหอมมากกว่า1ตัวแน่นอนครับ ตัวหนึ่งอย่างต่ำกว่า 3,000 ถ้ามี 2-3 ตัวยังพอไหว ถ้ามีมากกว่า 3 ตัวก็เริ่มกินหนักแล้ว ก็เริ่มเป็นหลักหมื่นแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเปลืองนี้อาจจะเป็นความสุขของคุณเอง แล้วคุณก็ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปรบกวนใคร แต่มันก็ทำร้ายเงินในกระเป๋าของคุณ ไม่มากก็น้อย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้คุณเวชน้ำหนักดีๆนะครับ ว่าคุณเลือกกลิ่นหลายๆกลิ่นเนี่ย คุณใช้มันคุ้มไหม ถ้าใช้คุ้มผมว่าโอเคลองเลยครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าโอ้โห แม่งแพงแม่งเปลือง ไม่ต้องซื้อซื้อกลิ่นเดียวก็พอ แต่อย่างน้อยผมว่ามันควรจะมีสักหนึ่งกลิ่นเนาะ น้ำหอมเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นแต่มันสำคัญนะครับ มันไม่จำเป็นขนาดที่คุณต้องฉีดมันทุกวัน แต่มันสำคัญในการที่คุณจะสร้างภาพลักษณ์ของตัวคุณเอง มูดของวันนั้น ที่คนอื่นอยู่กับเรา มันดี smooth มันเข้ม มันยั่วยวน มัน สดชื่นไปกับเราอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นสินค้าที่มาพร้อมกับอารมณ์ล้วนๆ เพราะฉะนั้น ตามที่ผมให้เหตุผลไปทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ผมคิดว่า อยากจะให้มันช่วยในการตัดสินใจของคุณไม่มากก็น้อยในการเลือกที่จะมีน้ำหอมเพียงแค่กลิ่นเดียว หรือว่าเลือกมีน้ำหอมมากกว่า1กลิ่นตามสถานการณ์ว่าคุณจะมีน้ำหอมกี่กลิ่นก็ตาม หรือคุณจะไม่มีเลยก็ได้ ทุกอย่างมันก็คือ branding ของคุณ การที่จะสร้างให้ตัวเองมีบุคลิกภาพที่ โอเคกับคนรอบข้าง สิ่งนี้ก็คือหนึ่งในหลายๆปัจจัย ก็เลยอยากจะ ให้ทุกคนลองดูนะครับว่าคุณอยากจะเป็นแบบไหน อยากจะสร้าง branding ด้วยกลิ่นเดียว หรือว่าคุณอยากจะสร้าง branding ด้วยการว่า เอ้ย คนนี้ไปงานนี้ใช้กลิ่นนี้นะ แต่พอเขามางานนี้เขาเปลี่ยนกลิ่นแล้วนะ อันนี้ก็เป็น branding หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ นี่ก็ลองดูครับว่า คุณจะยังไง ผมก็อยากฟังนะครับว่าคุณผู้ฟังทั้งหลาย มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ หรือว่า คุณ แบ่งการใช้น้ำหอมยังไง ไปทำงานใช้กลิ่นอะไร กลางคืนใช้กลิ่นอะไร แล้วควรฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ